กระโลนไอ้สัส จอกไอ้เหี้ย
ช่วยไปห่อให้หน่อยได้ไหมครับ
ไม่
ตามแลบใช่ไหม
มีแค่คนเดียวเองตรงเนี้ย
แถวอุตสาหกรรม
มีแค่คนเดียวเอง
ดีจีป่ะดีจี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 ตรงนี้สอง
เอาดิเอาน้องวันนี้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 ดีจีน้องวันนี้
ลงมาเอาดิลงมาเอาลงมาเอาหน่อย
ใครเห็นไหมใครเห็นไหมใครเห็น ใส่เลยใส่เลยใส่เลยใส่
เอาดิตอนเราไม่เห็น
เก็บวุฒินะครับเก็บวุฒินะครับ
ตอนเราเห็นตอนเราเห็น
เคสอุ้มไม่เอาแล้วเคสอุ้มไม่เอาแล้ว
เคสอุ้มไปแล้วอ่ะตำรวจ
พอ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 เอา
เขาจะเตะเขาเตะกันเองทำไมเขาเตะกันเองทำไม
อย่ารับกันครับอย่ารับกันครับ
เคฟังโก้เคฟังโก้เคเหยาวัว
จานฟังผม
กว่าสวิงโก้แม่งเป็นสายชัวร์แม่งเปิดประตูให้สาวด้วย
เยอะจัง
เขาหิวโซ่อะ เขาหิว
หิวไม่ได้หิวไม่ได้
แยกตัวนั้นแยกเลยโคนมาแล้ว เลยให้มีเลย
หิวอะไรนะตามไปเถอะ
ช่วยครับช่วยผมรอช่วยเพื่อนอยู่
โอ้โห ยังตามไปอยู่เลยอ่ะ
หิวแน่
เอาจริงดิยังตามอีกอ่ะ เรียบร้อย อ้าวเมื่อกี้ตำรวจไม่มาเบรกนะไอ้ที่นั่นล่วงแล้วไอ้สัตว์เขาไม่แทงกูอ่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห แล้วกาย
นั่นนี่
เออ
นิดนึงเองอ่ะ น่าเสียดาย
เอ้ยผมเจอแม็กดาเลนแล้วแม็กดาเลนอยู่บนตึกครับ
โอ้ไม่
น่าจะเคไปกินอะไร ไม่ทันอ่ะเนี่ยเขาลงมาละ โอ้มาเจอช้าไปหน่อยอ่ะเมื่อกี้ผมเจอเคพี่แน่เลยผมลองเหินดูอ่ะ
ใช่ใช่
อุ้ยตัวดับเลย อ้าวหายละ มาแล้วครับมาแล้วครับ
มีมา
ไอ้เบเซียหน่อยสัตว์
เม่นไหมเนี่ย ก็ลงหนึ่งไอ้ฝ่า อะไรสัตว์ จอกไอ้เหี้ย ก็มาอีกก็มาอีกดีก็มาอีก
เฮ้ย
บ๊อบเกินไปเปล่า
เกินไปเปล่าเฮ้ยยิงทะลุตู้อ่ะเฮ้ย
บ๊อบเกินไปเปล่า
ไม่เกินอ่ะไม่
ขอให้นัดเลยดินะ
กูไม่มีกระสุนในควาย
ได้ เชี่ยแล้วแม่งยิงกูอยู่
ดูดิดูดิ อยู่ในตู้ปลาอยู่ในตู้ปลา
ยิงได้ไงอ่ะ
ตำรวจดูดิในตู้ปลายิงมา
แม่งเกินไปเปล่า
ครับ
วันเนี้ยโอ้
ว้าว
ดูดิห้ามไปดิห้ามไปดิเฮ้ย
หยุดครับหยุดครับ
ห้ามมาหน่อยดิมันคลั่งแล้วอ่ะดูดิมันจะออกตู้มายิงอยู่แล้วอ่ะ
อะไร อะไรรถล็อกรถล็อกอะไรดู
มือปืนมัน อยู่ในรถเลยเนี่ย
อยู่ในรถไอ้เหี้ยแล้วมันอยู่ในตู้ ให้ผมเข้าตู้มาล่ะ
มันแต่รถมันแต่รถมัน
เข้าดิมึงเข้าดิมึงเข้าดิมึงเข้าดิกูให้
เข้าก็เหลืองเข้าก็เหลือง
แต่นายกกูไม่รู้ว่าให้หรือเปล่ามึงเข้าดิ
โอเค
ครับขออาหารหน่อยครับกำลังจะตายครับเนี่ยป้าหวัง
ไม่มีอะไรอะพี่เดี๋ยวไปเอา
มึงตึงจังวะทำไมมึงตึงจังวะที่หลังมึงเล่นหน้าตู้ดิเฮียกูจะได้ช่วยยิง กูไปเล่นตรงนู้นกูยิงไม่ถึงเฮีย
พวกมันโก้ไว้แทงถึงจะตัวพี่
เออเห็นแล้วเย้เจอตึงอ่ะ5-1อ่ะเย้หวังอ่ะหวังเซเว่นเกียร์
อย่างผ่านของอ่ะพี่ผมบอกตรง
ถูกป่ะถูกป่ะ
โนโนโน
วันนี้กูเข้ามาให้อุ้มไงไม่ได้ สามแก๊งไงถ้าเล่นสามแก๊ง
จะรอชนแบบว่าแก๊งชนแก๊งมากกว่าพี่ได้จะได้ใช้ของมากกว่า
รู้ชนแก๊งก็มันเยอะมันแบบมันจัดเลยแล้วชนแก๊งอ่ะ
ใช่พี่
มันไม่น่าสู้ได้บ้านเราแม่งโอจัด
อันนี้มันดูเหมือนยังไม่ได้ใช้บ้านนะพี่
ถ้าใช้บ้านได้โคตรโอพี1-1นะมึงเห็นรั้วบ้านยัง
เห็นแล้วพี่ออกหลังบ้านตรงนั้นก็ได้นี่
เออใช่
โคตรเฟี้ยว
ตำรวจมันจะไม่เข้ากล้าเข้ามาปั๊มไหมถ้าเข้ามาปั๊มมันจะโดนยิงตกรถแล้วก็ อันนี้รถมันก็จะติดอยู่นะ
เอาสบู่ไปพี่
เอากำลังจะตายอีกรอบนึงนะหาไม่มี
ขาดอาหารใช่ป่ะเดี๋ยวผม
ใช่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปเลยไปเลยเดี๋ยวให้หมอเอาไปต้มอะไรก็ได้
ไอ้เหี้ยเขาผ่านของเลยซ่า ลืมกูอย่างเท่เลยแต่บ๊อบเสกกูด้วยกับโดนกูรักกูงงเลยบ๊อบเสกกูกับโดนกูรัก
สวัสดีครับผมนินโจนะครับผมโจ live stream อยู่ที่นีโมทีวีนะครับช่องนินโจนะครับผม live stream ตั้งแต่4โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอปนีโมทีวีทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับผมยังไงก็ฝากมาติดตาม live stream โจกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันนะครับผม
Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along.